แอดอาร์ตสวัสดีครับ ยังอยู่กับเกม Devil May Cry Peak of Combat ครับ จะมาแนะนำการคอมโบของตัวละครครับผม วันนี้เป็นตัวละครอะไรบ้างไปดูกันครับ ตัวละครที่จะมาแนะนำวันนี้คือ Vergil ลอร์ดสายฟ้าครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้าใหม่เนาะ ซึ่งตัวละครนี้การคอมโบจะค่อนข้างง่ายครับผม แล้วก็มีการคอมโบที่หลากหลายนะ มี skill ที่เป็น skill พิเศษ นี่เป็นเหมือนกับการ สไลด์แล้วก็โจมตีไปด้วยครับ แล้วก็ skill ที่เป็น special หรือว่า skill สไตล์ครับ เรียกดาบมาแทงข้างหน้าเนาะ เราสามารถใช้คอมโบกับ skill ตัวนี้ได้ในการตีธรรมดาครับ แล้วก็ การ dash ของเขาเนี่ยก็ยังเป็น dash แบบหายตัวครับ ถ้าเรากด dash ค้างเนาะ แต่ใน พี พี จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีท่าเป็นสายฟ้า วิธีการคอมโบพื้นฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยครับ ก็คือกดชาร์จ แล้วก็กดลง แล้วก็กดค้าง พูดง่ายครับ อันนี้คือคอมโบพื้นฐานเนี่ยจบแล้วครับถ้าคอมโบแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราจะทำให้คอมโบมันค่อนข้างจะ special แล้วก็ลด damage ได้เนี่ย หรือว่าเริ่มคอมโบได้ง่ายครับผมก็จะแนะนำด้วยการ กดโจมตีพิเศษครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะว้าวขึ้นครับ เท่ขึ้น นะครับ แล้วก็เสยต่อได้เรื่อยๆ เพราะว่า skill พิเศษที่เป็นรูปดาบเนี่ยครับ จะทำให้ศัตรูไม่โดนไม่ถึงพื้นนะ แล้วแล้วก็วิ่งเข้าไปคอมโบระหว่างนั้น ซึ่งเราสามารถใช้ skill ตรงนี้เป็น ulti ได้เมื่อเราใช้ สามครั้งครบเนะ ก็คือดูตรงหลอดตรงนี้ก็ได้ครับผม ระบบเกมก็จะมีบอกนะ หรือเราใช้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราสามารถ dash ได้ทันทีครับ มันจะ delay น้อยกว่าใช้ skill นี้ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ เพื่อเข้าไปเลยเพื่อเข้าไปคอมโบต่อได้เรื่อยๆครับ หลักการคอมโบของตัวนี้ก็เลยค่อนข้างง่ายครับ แล้ว skill ตีกลางอากาศของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย นะครับ ตีไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆว่าลงดันตัวนี้อยู่ใน tier S แน่นอนครับ ถ้า พี พี นี่ผมถือว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับผม แต่ว่าถ้าพูดถึงอาจจะดีเทียบเท่า Vergil ข้ามมิติไหมก็คงไม่ครับ แต่เท่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีการคอมโบแบบ slow motion ครับผม